4 3 2อ่ะยินดีกับทั้งสี่รางวัลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไหนคุณมีอะไรบ้างฮะ เจ้าของเพลงก่อนดีกว่าค่ะคุณ
นี่ครับเจ้าของเพลงตัวจริงคือโปรดิวเซอร์คุณเบนนะครับที่ทำเพลงนี้นะครับรวมถึงแต่งเพลงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ผมมีส่วนร่วมด้วยนะครับก็จริงๆเป็นเพลงที่เคยบอกน้องๆว่ามันเป็นเพลงที่ทำให้คนฟังเพลงได้รู้จัก
เออ
4EVE มากขึ้นครับเหมือนแบบคนได้เห็นภาพแบบเจ็ดสาวเนี้ยในเจ็ด character อะไรเงี้ยแล้วเพลงนี้มันช่วยส่งเสริมน้องมากก็เราสองคนก็รู้สึกดีใจที่เพลงเพลงนี้มันช่วยทำให้น้องๆได้รักจากแฟนเพลงมากขึ้นครับ
ยังตื่นเต้นไหมฮะในการรับรางวัลลุ้นไหมฮะวันนี้
เป็นพิธีกรตื่นเต้นกว่าทำหลายอย่างวันนี้
เก่งมากเลย
เออ
ครับ
จริงๆมีลุ้นไหมฮะตอนที่แบบชื่อเข้าชิงต่างๆ
ก็ลุ้นครับจริงๆก็เรียกว่าอะไรก็ลุ้นแหละเหมือน
เออ
ก็อยากได้
เออ
<laughs> ก็อยากได้ก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นไปกับรางวัล
นาทีที่ไปจับถ้วยรางวัลค่ะในฐานะที่คุณอยู่เบื้องหลังของสาวๆทั้ง7คนเป็นยังไงบ้างครับบนเวที
ครับ อ่ะพี่เบนลองพูดบ้าง
อ่ะพี่
เบื้องหลังของน้องๆ 7คน
เบื้องหลัง
ก็จริงๆดีใจตั้งแต่ได้ทำแล้วครับแบบว่าได้รับโอกาสมาแล้วก็รู้สึกว่า นี่มันคือแบบมันดีใจมากๆแล้ว แต่ว่า วันเนี้ยมันดีใจขึ้นไปอีกที่มันเพลงมันมาได้ขนาดเนี้ยครับรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณ คนฟังเนาะใช่ครับ แล้วก็ ทุกคนทุกคนขอบคุณมากครับ
เย
เย้้
เจ็ดสาวขอเป็นตัวแทนหนึ่งคนขอบคุณ
เราจะร้องไห้ปะ
ผู้อยู่เบื้องหลังของเราหน่อยค่ะอ่ะคุณใครคุณไมค์อ่ะขอเป็นตัวแทนขอบคุณ
เฮ้ยกล้วยไหมกล้วย อ๋อ ได้ค่ะ
สองสองพี่หน่อยค่ะ
โอ้ก็จริงๆ ถ้าพูดถึงเพลงหยดน้ำตาใช่ไหมคะ ถ้าในเพลงเนี้ยมีเบื้องหลังหลายคนมากๆเลยเนาะที่แบบทำให้เกิดเพลงนี้ขึ้นมาสองบุคคลนี้เป็นบุคคลสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่พวกเราก็ยินดีด้วยจริงๆ ที่พี่ๆได้ขึ้นมารับรางวัลด้วยกัน ต้องบอกว่าเราสิเราได้ไปรับรางวัลกับพี่ๆขอบคุณมากๆค่ะ เออต้องพูดอย่างนี้ค่ะก็ดีใจแล้วก็ ขอบคุณคนฟังค่ะ เหมือนพี่เบนซ์เลย รู้สึกว่าเราขอบคุณคนฟังค่ะ ที่เขาเปิดใจให้เพลงนี้แล้วก็สนับสนุนพวกเราค่ะ พวกเรา มันก็จะเป็นแรงผลักดันให้คนทำงานทุกคนมีแรงใจต่อไปค่ะ
พี่สองคนนะสุดท้ายขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะฝากขอบคุณแฟนๆแล้วก็ฝากติดตาม
ได้ครับอ๋อโอเคครับ ก
ผลงานหน่อ็ยค่ะ
จริงๆเป็นหน้าใหม่ในวงการ T-Pop นะครับก็คือหมายว่าได้ทำงานเบื้องหลังอยู่เรื่อยๆครับก็น่าจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆกับศิลปินหลายๆคนในวงการครับก็ไงก็ฝากผลงานของเราสองคนด้วยครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เป็นดาราต่อ
โชว์รางวัล insert นิดนึงก่อนค่ะโชว์ insert
อ๋อ insert นิดนึง insert
เห็นทุกคนใช่ไหม
เออ
เอาอะไร